ใส่หัวกะทิลงไปเล็กน้อยครับ ตามด้วยพริกแกงเผ็ด ห้า บาท ผัดพริกแกงและกะทิให้เข้ากัน ให้แตกมันแบบนี้ได้เลยครับ จากนั้นก็ใส่หมูสับลงไป ยี่สิบ บาท ผัดให้เข้ากันเล็กน้อย ปรุงรสด้วยเต้าเจี้ยว หนึ่ง ช้อนโต๊ะ น้ำตาลมะพร้าว หนึ่ง ช้อนโต๊ะ น้ำตาลทราย หนึ่ง ช้อนโต๊ะ ผงนัว หนึ่ง ช้อนชา น้ำปลา สอง ช้อนโต๊ะ น้ำมะขามเปียก สาม ช้อนโต๊ะ ใส่ลงไปได้เลย เกลือฮิมาลัยสีชมพูเล็กน้อย ถ้าไม่มีก็ใช้เกลือปกติได้นะครับ คนให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากัน แล้วเติมหางกะทิลงไป ถั่วตัดโขลกละเอียด ห้า บาท ใส่ลงไปได้เลยครับ ตามด้วยถั่วป่นอีก สิบ บาท จากนั้นก็เคี่ยวให้น้ำเดือดได้เลย เมื่อน้ำเดือดดีแล้ว ชิมรสชาติครับ เนื่องจากรสชาติออกเปรี้ยวเล็กน้อย ผมเติมน้ำตาลปี๊บไปอีก หนึ่ง ช้อนโต๊ะครับ เพราะเมนูนี้จะต้องหวานนำเล็กน้อย ชิมรอบที่สอง รสชาติโอเคแล้ว จากนั้นก็ใส่ไข่ไก่ลงไปสองฟองครับ จากนั้นก็ทำการคนเล็กน้อย เมื่อน้ำเดือดขึ้นมาอีกรอบ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วครับ ตักไปพักไว้ก่อนได้เลย ตั้งหม้อและใส่น้ำลงไปเล็กน้อย นำเส้นเล็กลงไปลวก ลวกประมาณ สิบ วินาทีก็พอนะครับ ถ้าเกินนี้เส้นของเราจะเละ รินน้ำออกให้หมดได้เลย ใส่กระเทียมเจียวลงไปเพื่อเพิ่มความหอม คนให้เข้ากันเล็กน้อย จากนั้นก็ตักเส้นของเราไปพักไว้ก่อนได้เลยครับ ต่อมาเรามาทอดพริกกัน จุดไฟตั้งกระทะ ใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อย ตามด้วยพริกแห้งหนึ่งกำมือ ทอดให้หอม และนำไปใส่ที่หมี่กะทิของเรา จากนั้นก็เตรียมจานจัดเสิร์ฟได้เลย ใส่เส้นลงไปในขั้นตอนแรก ตามด้วยผักกะหล่ำซอย และถั่วฝักยาวเล็กน้อย ราดหมี่กะทิลงไปที่เส้นได้เลยครับ เพียงเท่านี้ก็พร้อมรับประทานแล้ว เมนูหมี่กะทิเส้นเล็ก รสชาติอร่อยกลมกล่อม ถ้ามีหัวปีจะเพิ่มความอร่อยขึ้นไปอีกแน่นอน